สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสู่ผู้สุคนครับ คลิปนี้ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินปรอยๆพี่น้อง พายุเข้าครับ ตกเมิดคืนครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ว่าข้าวงามหรือยังครับ แต่ว่าค่อยลงไปเขียวแล้วพี่น้อง ไปครับ ตัวก็หนาวพี่น้องเอ้ย ฝนตก ข้าวก็เริ่มตั้งตัวแล้วครับ เขียวแล้วพี่น้อง ที่ดำก้อนนี่ก็เขียวแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นนาหยอดครับพี่น้อง ฝนตกลงมาอีกแล้วพี่น้อง เริ่มแห้งมาอีกแล้วครับ ว่าปีนี้ก็งามอยู่พี่น้องข้าว ตกเมิดคืนพี่น้อง ตื่นมายังตกอยู่พี่น้อง พายุเข้า นายอดยอดใบเหิงก็สีงามกว่าหมู่พี่น้อง กำลังเขียวเอาหุ่ม โอ้หน่อไม้ก็ออกเลยพี่น้อง หน่อไม้สังไฟออกแล้ว ข้าวกำลังเขียวงามครับพี่น้อง ฝนตกมาใส่ สไตล์บ่าววุธใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดครับ เขียวเหิงพี่น้อง บักออกกี้ออกกี้ ออกกี้ ไปใส่กับไปน้ำครับ โอ้ยนั่น ออกกี้ ลมพัดวีดวีดพี่น้องเอ้ย อยู่ทงไร่ทงนาอยู่น้ำโคกน้ำป่าครับ โควิดบ่มาไกลพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดีครับ อ่าพาพี่น้องมาเลาะทุ่งเลาะท่าครับ มาเบิ่งไร่นาตากาครับพี่น้อง คลิปนี้ ติดตามต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งสวนมันครับบาดนี้ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ